ผมเชื่อชาลีครับ อืม อืม แต่ผมไม่เชื่อใครเลย ผมเชื่อตัวเอง แล้วคนก็จะมีฝั่งที่บอกว่า รักเทพมากเลย เทพมีเหตุผลที่สุดนะแล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งที่บอกว่า โอ้เทพเริ่มเอียงแล้วเทพเริ่มเอียงแล้ว <laughs> เริ่มเอียงไปทางน้องกามินแล้วอืม อืม
เลยแหละ
ดาดาดา เอ็ม วี พี กามิน ผมอะผมอะไม่ได้รู้ไม่รู้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงคนถึงได้โกรธเกลียดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะผมก็แค่อยากจะรู้นะว่าทำไมคนถึงถึงเกลียดน้องได้ขนาดนั้น ทั้งๆที่คนรักทั้งประเทศนะแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงได้เกลียดขนาดนั้นนะไม่เข้าใจ อืม
หนูหนูไม่ค่อยตามเหมือนกันพอหนูมารู้ทีก็มีประเด็นแล้ว
อืมพี่ออม
อืม
อยู่ในเหตุการณ์ตลอดคิงโพแดงเหรอที่เล่าให้ผมฟังเลยมันเป็นยังไงอะสรุปที่เขาบอกว่าน้องว่าคนไทยเนี่ยน้องพูดจริงเหรอพี่น้องได้ว่าเหรอน้องกล้าว่าคนไทยด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะห้าศูนย์สี่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าใช่ไหมอืมอืมมีทั้งคนบอกว่าแล้วก็มีทั้งคนบอกไม่ได้ว่า อืม อืม
อยากฟังด้วย
น้องไม่ได้ว่า คือคือผมบอกว่ามันเป็นกรณีอย่างเงี้ยทุกคนที่ที่ผมอยากจะบอกว่ากามินเนี่ยเป็นต่างชาติใช่ไหมเป็นเกาหลีใช่ไหมเวลาทำอะไรผิดพลาดมา ก็ไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้ เพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ได้ พอคนที่พูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ย พอการพูดแล้วสื่อออกมาเนี่ย เราไม่เข้าใจเนกอะไหมพอสื่อกันคนละภาษาแล้วมันไม่อินนะเข้าใจไหมอืม
อืม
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 อืม น้องถูกโจมตีจากการปล่อยข่าวเท็จ อีกไม่นานความจริงจะเปิดเผย อืม ทรงพลังจริงๆชื่อนี้คนเริ่มเข้ามาแล้ว อืม
กี่คนนะคะตอนนี้
เจ็ดร้อยกว่า เดี๋ยวก็เป็นพัน
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวก็เป็นพัน
ไม่ทัน
อืม
โหจริงๆด้วย
เดี๋ยวก็มาเป็นพัน
ทุกคนสุดยอดมาก
อืม
นะคะ
มีแต่เขาเล่ามาไม่มีหลักฐานอืม ก็คนวิพากษ์วิจารณ์เป็นสองฝั่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ก็ก็ ก็ว่าก็ว่าน้องนะอีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาปกป้องนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม เราก็เลยว่าเราก็เลยไม่เข้าใจว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม อืม ผมเชื่อชาลีครับอืม อืม แต่ผมไม่เชื่อใครเลย ผมเชื่อตัวเอง
แล้วแล้วคิดแล้วคิดว่าถ้าห้ามพี่อั๋นน่ะพี่อั๋นจะฟังไหมไม่ฟังค่ะเขาก็พูดต่อค่ะเพราะเขาเคยเป็นจ้า ฮัลโหล
อะไรอะไรมีอะไรกันอีก
เขาบอกว่าห้ามพูดชื่อนะยูอ่ะห้ามพูดชื่อต่อให้จะเป็น เอ็ม วี พี ก็ห้ามพูด
ถ้าพูดชื่อกามิน
เออ เออห้ามพูด
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้พูดไงเขาบอกเออ
ก็น่ารักดีนะ น้องก็น่ารักดีไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ให้พูดชื่อกามินต้องพูดชื่อขุยอันใช่ไหมถึงจะถึงจะถูกใจ อ้าว ทำไม สำลักทำไม อ่า อืม
อ๋ออ่ะเออน้ำอร่อยดีค่ะ
อืมอย่างวะ
เออพี่พี่ หนูจะแบ่งทัวร์ให้พี่อั๋นไม่ใช่ให้พาหนูมาประสบภัยกับพี่อั๋น หนู
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพาไปทัวร์เดี๋ยวพาไปโดนทัวร์ลง
หนูจะแบ่งทัวร์ไปให้พี่อั๋นไม่ใช่ให้หนูมาประสบภัยกับพี่อั๋นต่อ
เออ
เออ ดื่มอ๋อดื่มน้ำหน่อยพี่เป็นห่วงโอเคค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาไปหาตีนเรื่องถนัดขอให้บอก
พี่พี่ระหว่างหนูจะบล็อกดาด้าหรือบล็อกพี่อั๋นดีคะ พี่พี่คิดว่าหนูควรบล็อกใคร
เออ เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะพาไปหางานเรื่องพวกนี้พี่ชอบ
หนูควรจะบล็อกใครระหว่าง พี่อั๋นกับดาด้า
ทำไมจะต้องมานั่งแบบทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาไม่จบไม่สิ้นอ่ะปวดหัว อันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าเรารักใครเราก็ให้กำลังใจคนนั้นโดยที่ไม่โจมตี คนอื่นไม่โจมตีฝั่งตรงข้ามไม่ โจมตีอะไรเงี้ยนิ่งแล้วก็เงียบ ให้กำลังใจ โดยที่ไม่ต้องทำร้ายคนอื่นมันทำได้ ถ้าเราอ่ะยิ่งไปตอบโต้กันไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่จบพี่เชื่อว่ามันไม่จบค่ะมันก็จะมีคนแบบบางทีเราไม่ได้ทำหรอกมันจะมีพวกปั่นพวกปั่นอะนึกออกปะมันมีจริงๆนะในโลกเนี้ยแล้วเราก็ต้องเป็นคนที่หนักแน่น เขาตอบกลับมาด้วยนะ แต่ไม่บอกว่าตอบว่า เก็บไว้ฟินคนเดียว เขาน่ารักมากเลยอ่ะเชื่อเลยว่า เขาพยายามอ่าน น่ารักค่ะ ไม่บอกเป็นความลับ ก็ส่งข้อความให้กำลังใจธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ตอบกลับมาแบบเออน่ารัก เดี๋ยวแปลเป็นไทยผิดไม่กล้าแปลเข้าใจปะ ก็แบบส่งไปอย่างนั้นนะไม่คิดว่าเขาจะตอบกลับมา อืม ไม่บอก ก็ ก็ มีความอิจฉาโคโค่นิดหน่อย ที่เขาตอบกลับข้อความโคโค่ก็เลยส่งไปบ้าง ส่งไปให้กำลังใจ เอฟไปรับไปหลายคนแล้วอร่อยขอบคุณค่ะ ก็เลยส่งพี่พี่คิดว่าการให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีนะ จริงๆคือ คือไม่ไม่ไม่ต้องเฉพาะเรื่องของน้องเขานะเรื่องของใครก็แล้วแต่เราเคยมานั่งคิดไหมว่า ในโซเชียลเนี่ย อืม คือบางคนอะเนาะไม่ว่าจะเรื่องใดๆหรือเรื่องของใครจะผิดหรือถูกพี่ไม่รู้ แต่ สิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจก็คือว่า มันจะมีคนอยู่กลุ่มกลุ่มนึงอะ ตามเหยียบย่ำตามด่า ขุดทุกเรื่องขึ้นมาด่าทั้งๆที่เรื่องไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้หมายถึงตัวน้องคนเดียวนะหมายถึงทุกๆคนเลยทุกๆคนรวมถึงตัวพี่ด้วยเพราะพี่ก็เคยโดนขุด ขุดมาด่าทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับมันน่ะ สมมุตินะเรื่องครอบครัวเรา พ่อแม่ญาติพี่น้องเราผัวเราใดๆก็แล้วแต่ ขุดมาแบบ โดนด่าแม้กระทั่งหัวเข่าดำลงรูปหัวเข่าดำ พี่เคยลงรูปตัวเองตอน ทำหน้าแล้วหน้าบวมมากๆเอารูปหน้าพี่ที่บวมไปล้อเลียนว่าเหมือนปลาปากกระเป้า จะบอกว่ามึงไม่ต้องล้อเลียนเพราะตัวพี่เองอ่ะล้อเลียนตัวเองอยู่แล้วว่าพี่เป็นคนโพสต์ลงแล้วก็บอกว่าอุ้ยหน้าเหมือนปลาปากกระเป้าเลย เออฉันก็ล้อเลียนตัวเองแต่มันก็จะมีพวก ที่ไม่ชอบเราเอาไปล้อเลียนเราไม่มีคนดูเขาอ่ะ เราก็ดูแบบ เออมันไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ย แล้วก็แบบแค่ปัดผ่านเพราะเราเราไม่ค่อยมีเวลาทุกคนปลาร้าเข้ายังอ่ะต้องดูตะกร้าทุกคน อืมอยู่เกาหลีค่ะอยู่เกาหลีเหนือค่ะ ล้วนแต่เป็นคนมีพลังบวกและจิตใจที่บริสุทธิ์ไหมถูกต้องเราเป็นคนดีค่ะที่นี่คือสวรรค์นะคะตอนนี้ทุกคนอยู่บนสวรรค์ด้วยกันนะคะที่มีปลาร้า